เดี๋ยวมีทางนี้ก่อนนะครับ ทางนี้ช่วยถามด้วยครับ
จะขอเรียนถามคุณพ่อนะคะเท่าที่ทราบมานี่ก็คือการตั้งครรภ์โดยวิธีธรรมชาติเท่านั้นที่พระศาสนจักรรับรองก็คือวิธีธรรมชาติคือธรรมชาติอะค่ะทุกคนคงเข้าใจนะคะแต่ขณะนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยที่ไปทำกิ๊ฟทำอะไรต่ออะไรของฉันของสามีฉันเองไข่ก็ของฉันเองไม่ได้มีของใครมาแล้ววิธีทำก็ไปให้หมอทำให้นี่คือธรรมชาติคือธรรมชาติของสามีและภรรยา อันนี้พระศาสนจักรรับรองได้ไหมคะเพราะว่าคริสตชนเรานะคะยังสับสนกันแยะแล้วก็ทำสิ่งนี้แยะมากเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งคริสตชนที่เป็นผู้ใหญ่70ขึ้นไป ก็ยังแนะนำลูกหลานไปทำกิ๊ฟให้ลูกไปหาหมอคนนั้นหมอคนนี้ลูกของป้าก็ทำมาแล้วทำได้อย่างนี้ค่ะทำให้มันไม่มีข้อเท็จจริงอะค่ะว่าตรงไหน อันไหนถูกต้องแน่นอนขอคุณพ่อช่วย ไขหน่อยค่ะไขแสดงขอบคุณค่ะ
ก็คงจะชี้แจงในแง่ของกฎของจริยศาสตร์นะครับว่า เราถือหลักนี้ไว้นะครับว่าทุกอย่างต้องเป็นไปทางครรลองของธรรมชาติ เวลาที่ ดัดแปลงครรลองของธรรมชาติถือเป็นความผิดนี่คือ กฎของศีลธรรมในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการมีลูกนี่นะครับก็ต้อง คำนึงถึงเรื่องนี้ไว้ สิ่งที่หมอตลอดจนผู้เชี่ยวชาญ จะมาช่วยเพื่อให้สองคนมีลูก จะต้องมาเสริม ไม่ใช่มาแทน ถ้ามาทำแทนผิด ถ้ามาเสริมได้ ฉะนั้นในกรณีสมมติว่าผู้หญิงคนหนึ่งเขามีปัญหาเรื่องรังไข่ แล้วนั้นก็จะมีการมีลูกยาก หมอก็จะสามารถเสริมได้ ด้วยการใช้ ของผู้ชายแล้วก็ฉีดเข้าไปเพื่อให้เกิดขึ้น ช่วยเสริมให้รังไข่นั้นนะมันสามารถรับเด็กได้รับอสุจิได้และอื่นๆนี่ถือว่าเป็นครรลองของธรรมชาติที่เสริม แต่ถ้าสมมติว่าสองคน บังเอิญแต่งงานแล้ว แต่ว่าอยากมีลูก เพียงแต่ว่าไม่อยาก จะเปลืองตัวกลัวเดี๋ยวไม่สวยท้องโตและอื่นๆก็เลยจ้างใครมาทำให้อสุจิของสามีเอารักของตัวเองไปและใส่ในหลอดแก้วเขาเรียกวีโตรใส่ในหลอดแก้วผสมนอกหลอดแก้วแล้วฉีดเข้าไปที่ซูโรเกตมาเลยแม่คนหนึ่งซึ่งรับจ้างตั้งครรภ์ อย่างนี้ผิดธรรมชาติเลย เด็กควรจะเติบโตขึ้นมาในครรภ์ของความเป็นแม่เพราะว่า เด็กได้รับการหล่อหลอมจากแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วนะ ฉะนั้นความเป็นแม่ลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนั้นแล้วปัญหาคืออะไรปัญหามันเป็นข่าวแล้วเป็นเขาสร้างเป็นหนังด้วย surrogate mother คนหนึ่งรับ ดูแลให้แต่ปรากฏว่าเวลาที่เด็กเติบโตมาผูกพันมาก จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่คลอดแล้ว หนีไม่ยอมคืนให้ทั้งที่เอาเงินเข้ามาแล้ว ต่อรองไปต่อรองมาจะเอาคืนเงินให้พ่อแม่บอกขอเด็กคนนี้เพราะว่ารักเขาเหลือเกิน ที่สุดก็ขึ้นศาลศาลก็ตัดสินคืนให้แก่พ่อแม่ หลังจากนั้นแล้วตัวเขาขอสิทธิอย่างเดียวก็คือก่อนที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปได้หรือว่าทำใจได้นี่ขอให้เจอลูกอาทิตย์ละวัน นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้งดงามพอมนุษย์เข้าไปเปลี่ยนแปลงนี่ก็จะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นถือหลักง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมติว่าผู้ชายคนหนึ่ง มีปัญหา เรื่องน้ำของเขาไม่เข้มพอ ไปที่ธนาคาร แล้วก็ไปเอาแล้วก็ใส่เข้าไปนี่ถือว่าทำผิดธรรมชาติแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่านี่เป็นการทำแทนธรรมชาตินะแต่ถ้าสมมติเป็นสองคนที่ เนื่องจากมีปัญหาบางอย่างที่แพทย์เข้าไปช่วยเติมเสริมให้อย่างนี้ใช้ได้นะครับถือหลักง่ายๆเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะเลยนะครับ
เติมเสริมอะไรอ่ะผมอยากสงสัยเหมือนกัน
เสริม <laughs> ในแง่ที่ว่าสมมติว่า ผู้หญิงก็หนึ่ง
ให้วิตามิน
เอาไม่ใช่ฮะ
ให้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ในงั้น กระบวนการของการ เชื่อมโยงระหว่างไข่กับอสุจิ
ต้องใช้สลิงฉีดเข้าไป
ช่วย เดี๋ยวกำลังจะอธิบาย เพราะว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าเสริม เพราะว่าจะทำให้สองคนที่มีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งนั้น สามารถแก้ปัญหานี้แล้วโดยที่ทั้งสองคนยังมีความเป็นพ่อเป็นแม่ในเด็กที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเขาก็จะใช้วิธีฉีดเข้าไปบางทีก็จะมีวิธีของเขาเดี๋ยวนี้เขาสามารถทำได้ซึ่งทำให้เด็กคนนี้เกิดมาทั้งที่ฟังก์ชันของพ่อหรือแม่อาจจะมีปัญหาแต่ว่าสามารถมีลูกได้อย่างนี้ถือว่าใช้ได้
ผมไม่ได้เป็นนักจริยธรรมนะผมก็ได้ศึกษาด้วยเหมือนกันนะว่าผมก็เหมือนพี่น้องนั่นแหละผมในฐานะที่ให้กฎหมายมาเนี่ยผมก็เหมือนอย่างที่พี่น้องเข้าใจนะการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็มีเพศสัมพันธ์ตามปกตินะครับตามปกติมันเป็นยังไงนั่นแหละคือนั่นแหละนะครับสลิงเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับเอาสลิงมาช่วยนี่ไม่ใช่แล้วสำหรับผมนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้จริงๆนะผมก็บอกจริงๆว่าผมก็ไม่รู้ว่าพระศาสนจักรเนี่ย อนุญาตให้ทำขนาดไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ที่ผมรู้ที่ภาษาป่าได้พูดเมื่อไม่นานมาเนี้ยมีอยู่อันหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่ามีโรคร้ายอนุญาตให้ใช้ถุงยางอนามัยนะครับคอนดอมส่วนเรื่องพวกแม่พวกทำกิ๊ฟพวกเด็กหลอดกงหลอดแก้วอะไรเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมไม่กล้าพูดง่ายๆเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนมากเลยนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวพันกับการทำบาปไงเพราะเมื่อสลิงเข้ามาเนี่ยมึงต้องทำบาปแล้ว ไอ้การมีลูกเนี่ยมันเกิดจากการทำบาปเนี่ยพระศาสนาจะยอมรับหรือผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผู้หญิงอาจจะไม่ได้ทำบาปอะไรอะว่าจริงๆนะผู้หญิงไม่ทำบาปแล้วเบื่อมันเป็นคู่กับทำอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายเนี่ยก็ต้องทำบาปแล้วอะเพื่อที่เอาน้ำเชื้อของตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีลักษณะคล้ายๆว่ากินวิตามินเสริมอย่างที่ทุกวันนี้อะไรช่วยเหลืออะไรอะไรต่างๆคือให้เป็นแบบธรรมชาติเนี่ยนี่ผมก็เข้าใจแต่ว่าบางคนมันไม่สามารถทำแบบตามธรรมชาติได้ผมก็อยากถามพ่อเนี่ยนะผมก็อยากได้ความรู้ที่จริงผมไม่มีความรู้ อยากได้ผมถามพ่อถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพระศาสนายอมรับหรือไม่พี่หมูอยากถามงั้นใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกถ้า
ขอโทษคุณพ่อนิดนึงนะคะขอเสริมนิดนึงที่เมื่อกี้คุณพ่อบอกว่าเสริมไม่ใช่แทนแต่การเสริมเนี่ยมันก็ฟังดูแล้วมันไม่ธรรมชาติไงคะ
ครับได้ คือการเสริมตรงนี้มันทำให้ฟังก์ชันถ้าสมมติเราจะศึกษาเรื่องนี้นะครับ มันจะต้องใช้ หลักของ bioethics ต้องใช้เวลานานมากและเรียนเพราะว่าแม้กระทั่งเวลาที่จะเสริมเนี่ยมันถึงจุดไหนที่เขาละเอียดมากเลยนะครับแต่ว่าอยากจะบอกคร่าวๆว่าหลักของเราอยู่ตรงนี้ก็คือแทนไม่ได้ เสริมได้ เสริมในที่นี้เขาจะมีวิธีของเขานะครับมีวิธีของเขาซึ่งทำให้สามารถเกิดมีสามีภรรยาและมีลูกขึ้นมาแต่ถ้าสมมติว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ข้างนอกถือว่าไม่ถูกต้อง นี่ไม่เป็นธรรมชาตินี่คือหลักของจริยศาสตร์ของ bioethics นะซึ่ง จะมีการพูดคุยกันได้เลยในเรื่องนี้ครับ
คุณพ่อค่ะถ้าเกิดว่าเขาเอา ไข่กับ น้ำอสุจิออกไปผสมกันข้างนอกแล้วกลับเข้าไปฉีดข้างในอย่างนี้ถือว่าเป็นการแทนหรือว่าเป็นการเสริมคะ
นี่เป็นการแทนเลยเพราะว่าทุกอย่างต้องเกิดมีการปฏิสนธิในตัวของแม่ ในร่างไข่ นะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่สนับสนุนให้มีการเพาะเด็กในหลอดแก้วก็เพราะอย่างนี้ เบื้องหลังนั้นถ้าอยากรู้ศึกษารายละเอียดก็คือ เพื่อจะสามารถที่จะได้เด็กมาผสมกับไข่ในหลอดแก้ว จำเป็นที่จะต้องเอาตัวอ่อนมาอย่างน้อยสัก 50-60 ตัว เลือกตัวที่แข็งแรง และให้เข้าไปเพื่อผสมในหลอดแก้วนี่คือวิธีที่เขาทำวิธีนี้พระศาสนจักรบอกว่าผิดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่หนึ่งตัวที่เข้าไปแล้วผสมแล้วก็เกิดมีการปฏิสนธิ และอีก49ตัวเนี่ยไปไหน นี่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวอ่อนของมนุษย์ในแง่ของ bioethics นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติอยากจะรู้เกี่ยวกับ bioethics รายละเอียดเนี่ย พ่อขอรับรองว่าพระศาสนจักรของเรานี่ศึกษาละเอียดมาก เวลาที่พ่อทำการศึกษาเรื่องนี้อยู่ ตำราของอาจารย์แต่ละคนจะขนาดนี้ เกี่ยวกับ bioethics อย่างเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการทำ vitro หรือว่าการทำเด็กในหลอดแก้วเนี่ยแค่นั้นอย่างเดียวเพราะมันมีกฎเกณฑ์เยอะเลยก็อย่างที่พ่อเขาบอกเมื่อกี้นี่การทำแท้งมันมีเงื่อนไขโน่นเงื่อนไขนี่มันมีเยอะเลยแต่ว่าหลัก ที่สามารถบอกได้แบบชัดๆตอนนี้ก็คือถ้าแทนเมื่อไหร่ถือว่าผิด เสริมได้ นะเพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีเสริมในที่นี้หมายถึงการที่ทำให้เกิดมีเขาเรียกว่า facilitate ทางศัพท์เทคนิค facilitate ทำให้ง่ายขึ้น ต่อการที่เกิดมีการปฏิสนธิ ส่วนวิธีนั้นเขาจะมี แต่วิธีแบบ มันก็มีปัญหาเรื่องการที่บางทีจะต้องมีการหลั่งน้ำเพื่อจะสามารถที่จะฉีดเข้าไปนั่นน่ะนี่มันเป็นการผิดตั้งแต่แรกอย่างที่เขาบอกนะแต่ถ้าสมมติจะถามว่าการที่เขาทำเด็กเนี่ย คือการมาเสริมให้มีเด็กเกิดขึ้นเนี่ยพระศาสนจักรยอมรับได้ตราบใดที่เป็นการเสริมและเป็นไปตามครรลองของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น
อย่างนี้ผมถามอีกนิดหนึ่งนะผมว่าไม่มีลูกหรอกไม่อยากมีด้วยแก่แล้ว ผมจะถามไอ้เรื่องเสริมเนี่ยแหละนะไอ้เรื่องเสริมเนี่ยผมก็งงเพราะผมเป็นเรียนมาก็กฎหมายมันบอกว่าชัดเจนนะอาจารย์ทำให้ดูด้วยครับทำให้ดูในนี้หมายถึงว่าอาจารย์ได้มาบอกชัดเจนว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะขบวนการตามธรรมชาติเนี่ย แต่ไอ้เสริมของพ่อเนี่ยผมอยากจะอธิบายชัดๆก็แล้วกันว่า สามีภรรยาคู่หนึ่งถูกต้องตามกฎหมายพระศาสนจักรถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมือง ไม่สามารถมีลูกได้เพราะว่าเชื้อของฝ่ายชายอ่อนผู้หญิงเนี่ยไม่มีปัญหาสมมตินะผู้หญิงไม่มีปัญหา หมอบอกว่าจะต้องบำรุงแล้วก็สะสมเชื้อของฝ่ายชายให้ได้ระดับหนึ่งซึ่งผมไม่รู้นะผมไม่รู้อะวันนี้ผมก็มั่วไปตามความคิดของผมนะได้ระดับหนึ่ง ผู้ชายก็พยายามสั่งสมเชื้อของตัวเองนะทีละ10 20 30 50ใส่หลอดแก้วว่าฟีสไว้70 80จนถึง100หมอบอกโอเคดีแล้วล่ะแค่นี้พอละเอามาใส่สลิงฉีดเข้าไปในช่องคลอดของภรรยาของตัวเอง อย่างนี้เนี่ยพี่หมูอยากถามอย่างนี้ใช่ไหมพี่หมูก็อยากถามแบบเนี้ยนะผมว่าพยายามจะคิดแทนพี่น้องเท่านั้นแหละแล้วเพราะผมเองผมก็ไม่รู้ผมเองผมไม่รู้นี่ผมถามที่บอกตรงนะผมไม่ได้มาให้พ่อบรรจงว่าอะไรหรอกพ่อบรรจงท่านเป็นนักจิต จริยธรรมท่านก็ศึกษาอะไรเยอะแยะผมเองผมไม่รู้เพราะว่าไอ้การเสริมเนี่ยสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยขัดกับสิ่งที่ผมคิด สำหรับตัวผมเองเนี่ยขัดกับสิ่งที่ผมคิดแต่ผมจึงอยากจะรู้เหมือนกันว่าพระศาสนจักรในปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนเนี่ยผมอยากจะรู้เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันคือการเสริมนะพ่อและพ่อก็บอกว่าทำได้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจอะผมขอความรู้เท่านั้นแหละพ่อ
เวลาที่พ่อใช้คำว่าเสริมนี่บางทีมันไม่ตรงกับศัพท์ที่เป็นเทคนิคศัพท์เทคนิคก็คือ facilitate facilitate นี่ก็คือทำให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น นะมันไม่ใช่เป็นการเสริมในแง่ที่ว่าอยู่ดีๆก็เอาอะไรมาอุดแทนนั่นถือว่าแทนแล้ว แต่ facilitate คือเวลาที่เราเรียนเนี่ยนะครับเราจะรู้ถึงรายละเอียดแม้กระทั่งว่า ในกรณีของผู้ชายผู้หญิงเวลาที่เขาจะ มีแล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้หมอต้องมาช่วยตรงไหนบ้างเวลาที่มีเพศสัมพันธ์เพื่อจะได้เสริมไปคือ facilitate ให้ตัวนั้นไปถึงจุดนั้นให้ได้นี่คือการ facilitate นะเพราะฉะนั้นบางทีพอใช้ศัพท์ภาษาไทยเสริมนี่มันก็เหมือนกับแทนไม่ใช่ เสริมในนี้หมายถึง facilitate ทำให้ง่าย ทำให้สะดวกต่อการปฏิสนธิโดยที่ อาจจะมีปัญหาของข้อบกพร่องในเรื่องบางเรื่องของโครงสร้างของผู้ชายผู้หญิง
ผมว่าอย่างนี้แล้วกันนะคือถ้าอะไรที่มันออกมาแล้วใช้หลอดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับไวอาก้าใช้ได้ อย่างเงี้ย เนี่ยพูดตรงๆนะพูดที่ผมคิดมาได้ตอนนี้เองนะผมว่าคิดมาได้ตอนนี้เพราะไวอาก้าเนี่ยมันเป็นการช่วยทางแพทย์ แล้วมีการ มีเพศสัมพันธ์นะครับเป็นอย่างพ่อนี่ไม่รู้ พ่อที่เธอซื่อมากเลยนะ เธอไม่รู้จากไวอาก้า คือไวอาก้าเนี่ยมันช่วยให้มีการแข็งตัวแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ครบบริบูรณ์ถ้าอย่างเงี้ยผมโอเคแต่ว่าถ้าใช้หลอดเนี่ยนะใช้สลิงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกอึดอัดใจนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าใช้ยาช่วยหรือถ้าผู้หญิงเนี่ยมดลูกมันหนาไปหาหมอสูให้ช่วยขูดมดลูกให้มันบางหน่อยนะ อะไรเงี้ยมันจะได้ไปเกาะได้อะไรอย่างเงี้ยช่วยอย่างเงี้ยโอเค แต่ว่าถ้าทำกิ๊ฟ หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นภายนอกเนี่ยนะ สำหรับผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพระศาสนจักรอนุมัติแต่ไม่เป็นไรหรอกอีกหน่อยตอนนี้กำลังมีพ่อเยสิตคนหนึ่งคนหนุ่มๆกำลังเรียนเรื่องพ่อที่พ่อพูดเนี่ย bioethics เนี่ยนะที่อเมริกากลับมาเขาอาจจะ ช่วยกระจ่างพวกนี้ขึ้นเราผมว่าเราอย่าทะเลาะเรื่องนี้กันเลยเพราะมันเป็นปัญหาโลกแตกนะแล้วเราก็ตัดสินไม่ได้เราบอก yes บอก no ไม่ได้นะเราบอก yes บอก no ไม่ได้ไม่เหมือนพี่น้องบอกว่าพรุ่งนี้นะวันอาทิตย์นะผมจะไม่ไปวัดเพราะว่า ญาติผมที่อยู่สระบุรีมันแต่งงานเขาเชิญให้ไปเป็นเฒ่าแก่อย่างเงี้ยโอเคขาดวัดถามพ่อบาปไหมพ่อบอกไม่บาปอย่างเงี้ยพ่อบอกได้ใช่ไหมแต่เรื่องพวกนี้มัน ละเอียดอ่อนนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหาความละเอียดอ่อนพวกนี้เลยปล่อยให้มันผ่านไปเถอะนะปล่อยให้มันผ่านไป
ที่ใด มีความรัก พระเจ้าประทับอยู่ ที่ใดมีความรัก และความเมตตา ที่ใด มีความรัก พระเจ้าประทับอยู่ ที่ใดมีความรัก และความเมตตา ที่ใดมีความรัก พระเจ้าประทับอยู่